สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ กลับมาพบกับเก่งนะคะ ทางช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งค่ะจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมานะคะ เป็นรถรุ่น Ford Ranger นะคะ รุ่น Wildtrak ค่ะ ตัวนี้เป็นขับ 2 นะคะ แบบมี Roller Shutter ด้วยนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบเปิดปิด ไฟฟ้านะคะ ราคาจะอยู่ที่ 159,000 บาทค่ะ ให้กำลังแรงม้านะคะสูงสุดนะคะอยู่ที่ 180 ค่ะ แรงบิดนะคะ 420 นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาชมนะคะ ว่าวันนี้สุดหล่อแต่งอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้ค่ะเป็นกระจังหน้านะคะทรงแรปเตอร์แบบนี้เลยค่ะ ตัวกรอบนะคะก็คือจะทำเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งนะคะ แต่อักษรฟอร์ดตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ พี่ๆสามารถเลือกสีได้นะคะ ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2021 ด้วยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อตัวนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นของ Ford แท้เลยนะคะ สังเกตได้จากหมุดนะคะ ตัวนี้นะคะมีโลโก้ Ford ด้วย สวยงามมากๆ เป็นขนาด 6 นิ้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจาะตัวรถของพี่ๆเลยนะคะ ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนา ในส่วนของล้อตัวนี้ค่ะเป็นขนาด 18 นิ้วนะคะ เป็นยางเดิมจับคู่กับแม็กนะคะเลนโซนะคะแม็กอมูโลค่ะ พี่ๆสามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าต้องการเป็นแม็กอะไรจับคู่กับยางอะไรค่ะ ในส่วนของครอบแก้มนะคะ ครอบกระจกมองข้างรวมถึงมือจับค่ะ อันนี้หล่อมาจากโรงงานเลยนะคะ โมเดลปี 2021 เราให้มาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านล่างหลังคาตัวนี้นะคะ ติดตั้งมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ที่เพิ่มเติมให้จะเป็นในส่วนของกันสาดค่ะ ตัวนี้เป็นกันสาดแท้นะคะ เข้ารูป 4 ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลย ความเข้มของฟิล์มคันนี้เก่งติดเป็นบานหน้า 60% และรอบคัน 80% ค่ะ พี่ๆเลือกความเข้มได้นะคะ ด้านท้ายรถค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ ฝาถังน้ำมันทรงฟิตนะคะ เป็นแบบนี้เลย ลูกค้า request มาเลยค่ะ สวยมากๆเลย ดูมีมิติด้วย ในส่วนของ sport bar ก็นี่เลยค่ะ โฉมของปี 2021 นะคะ ก็ roll bar sport bar ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีส้มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝาท้ายนะคะ อย่างที่เรียนแจ้งไปเบื้องต้นนะคะ เป็นฝาท้ายนะคะ Roller Shutter นะคะ ตัวนี้เปิดปิดนะคะ ควบคุมจากรีโมทได้เลย เดี๋ยวเก่งแนบคลิปไว้ให้นะคะ นี่เลยค่ะ สามารถปิดกันแดดได้อย่างดีเลย เดี๋ยวเก่งเปิดให้นะคะ นี่เลย เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ พี่ๆค่ะ หรือว่าเราจะกดจากรีโมทก็ได้ค่ะ นี่ในส่วนของฝาท้ายนี่เลย เก่งเป็นผู้หญิงก็ปิดได้ <laughs> ฝาท้ายตัวนี้นะคะ มี torsion bar นะคะ ช่วยผ่อนแรงนะคะ พี่ๆผู้หญิงก็สามารถเปิดปิดได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ แล้วก็นี่เลย ไฟนะคะ เป็นไฟของ VLAN สวยงามแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลย เข้ามากๆเลยนะคะ ลงตัวมากๆเลย ในส่วนของที่เพิ่มเติมด้านฝาท้ายก็นี่เลย จะเป็นสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger แบบนี้นะคะ เดิมๆแล้วจะไม่มีนะคะ อันนี้เพิ่มเติมให้ เดี๋ยวให้ดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนจะพาไปดูด้านในรถค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาดูด้านในรถนะคะ ด้านในรถก็จะเป็นสไตล์ Wildtrak เลยค่ะ เป็นหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะ เป็นกิมมิคของเขาเลย เบาะเป็นเบาะหนังลายใหม่ค่ะ สีดำตัดด้วยสีส้มแบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ ดูหรูหรานะคะ ทำความสะอาดง่ายมากๆ ไม่เก็บฝุ่นด้วย และพวงมาลัยค่ะ รวมถึงคอนโซลหน้านะคะ ก็หุ้มหนังนะคะ ตัดโดยด้ายสีส้ม ปุ่มควบคุมนะคะ ในส่วนของด้านขวาเป็นปุ่มควบคุมนะคะ ข้อมูลการใช้งานรวมถึงระบบ Cruise Control ฝั่งซ้ายค่ะ เป็นปุ่ม Multi Function นะคะ ควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอวิทยุ เดี๋ยวกิ่งพาไปดูหน้าจอนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับระบบ Sync 3 เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆเลย รวมถึงมีระบบนำทางนะคะ แล้วก็มีโทรช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ 1669 ให้ด้วยค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ในส่วนของความปลอดภัยค่ะ มีถุงลมนะคะ นิรภัยนะคะ ถึง 6 ใบด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีระบบนะคะ ABS และ EBD นะคะ ทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัตินะคะ กระจกมองหลังนะคะ ก็ตัดแสงอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนก็เช่นกันค่ะ ปัดอัตโนมัติ ในส่วนของไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเช่นกันค่ะ บอกเลยว่าราคาตัวนี้นะคะมี Roller Shutter ด้วย ก็จะอยู่ที่1ล้านค่ะ59,000 บาท แต่ถ้าเป็นตัวขับ 2 นะคะ แบบไม่มี Roller Shutter ราคาจะอยู่ที่ 1,029,000 บาทค่ะ ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับสุดหล่อคันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ และทางเพจค่ะ โปรโมชั่น Ford นะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบนะคะ ทักทายสอบถามได้นะ เบอร์หรือ Line ID Line นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ สอบถามแคมเปญโปรโมชั่นในแต่ละเดือนก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำสุดหล่อคันนี้ไปส่งมอบก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ